เมื่อวานนะครับวันที่ 9 ตุลาคมก็ เกิดเหตุขัดข้องกับรถไฟไทยหลายเรื่องนะครับ นั้นก็มีเรื่องขบวนรถด่วนพิเศษ 43 Krungthep Apiwat ไปทาง Surat Thani ตกรางแถว หนองสลาชะอำนะครับ ก็ทำให้ รถนะครับชำรุดตกรางไปคันหนึ่งเนื่องจากเพลาขาด แต่อีก2คันก็ ยังสามารถ วิ่งต่อตามขบวนได้ครับ โดยที่ขบวน 43 นะครับถึง Surat Thani ล่าช้าประมาณ 2 ชั่วโมง ส่วนขบวน 44 สามารถ ทำเวลาคืนกลับมาได้นะครับ ขบวน 44 ถึงบ้านโป่งนะครับช้าอยู่เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง แต่ก็เหลือกลับมา 2 คันนะครับส่วนอีก1คันที่เหลือก็ ถ่ายผู้โดยสารทางรถยนต์ ประมาณ2คันปุ๊กปิ๊กนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 44 ต้นทางจากสถานี Surat Thani สุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม สถานีศาลายา สถานีบางบำรุเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ